สวัสดีค่ะ มาเล่าต่อนะคะกำลังมัน เล่าเล่าเองฟังเองคนเดียว ถ้าใครผ่านมาชมคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะเฮงเฮงรวยๆ คือเราทำเก็บไว้ดูนะคะ ขนาดคลิปเราเก่าๆ สมัยแบบนานมาก เราลงแบบลองลง YouTube แบบนานมากอะเพิ่งมาเพิ่งมาเจอเจออยู่ในนั้นอะเพราะคอมบิลลี่อะเสียรูปอะไรหายหมดเลย รูปสมัยก่อนเก่าๆอะบางทีรูปเออรูปคลิปแม่คลิปอะไรเงี้ยเราก็อยากเก็บไว้ดูเนาะกันรูปหายเนี่ยลงใน YouTube ก็ดีนะ พูดถึงอะเออ พอแต่งงานเสร็จ แต่งงานเสร็จนะจ๊ะ อยู่กันไปนานๆ อาหารฝรั่งกินไม่ได้นะคะ กินไม่เป็น คือน้ำหนักจาก ห้าสิบห้า กิโลที่มาใหม่ๆนะสวยจ้ะสาว มาใหม่ๆ ห้าสิบห้า กิโล ตอนนี้ เกือบ เจ็ดสิบ จะ แปดสิบ แล้ว กินกินอร่อย กินแซ่บลองทุกอย่างนะคะ ลองทุกอย่างที่ขวางหน้า ใครให้ชิม คืออาหารมุสลิมชิม อาหารจีนแขกกินหมดค่ะ เพราะมีเพื่อนประเทศไหนกินหมด อาหารเขมรก็กินนะจ๊ะ เออ อาหารฝรั่งนะคะ พอเวลาไปกิน ไปกินบ้านแม่แฟนเงี้ย เขาจะกิน เขาจะกินประมาณเกือบเที่ยงอะตอนเช้าก็จะกินพวกเซเรียลพวกนม พวกกาแฟ พวกอะไรอย่างเงี้ย คือท้องเราจะร้องขาวๆแบบหิวไง เพราะบ้านเราอะเช้าแปดโมงเก้าโมงเรากินข้าวไง พอเรามาอยู่เมืองนอกอะประมาณ คือข้าวเขาคือเที่ยงอะ เที่ยงกว่าๆ กินเสร็จ พอ พอกินแบบกินข้าวเที่ยงเสร็จนะคะ กว่าจะได้ลุก พอกินอาหารเสร็จกว่าจะได้ลุกนะคะ เขาก็เมาส์คุยคุยกันต่อเสร็จปุ๊บ เขาก็ต้องกินกาแฟ กินชา กินอะไรไป กว่าจะได้ลุกได้เสด็จนะคะ คือต้องนั่งเมาส์ไปก่อน แต่เราอะมาใหม่ๆ เรากินข้าวเสร็จ เราเก็บจานไปเลยเงี้ย พวกฝรั่งก็จะบอกว่าอย่าพึ่งใจเย็นๆใจเย็น ตั้งไว้ก่อน คือกินเสร็จคุยกันสบายๆ รีแลกซ์ไป แต่เราอะไทยเราอะกินกินเสร็จเก็บจานล้างจ้ะ เก็บจานล้างจ้ะ อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าไม่ใช่ร้านอาหารอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไม่ใช่ร้านอาหารนะ นี่อยู่บ้านกินเสร็จเออค่อยๆ นั่งกินคุยกันไป ตบท้ายกาแฟ เนาะเชลีเนาะ กินเสร็จอาหารของหวาน โยเกิร์ต ชีส แล้วแต่ใครจะเอาหรือผลไม้ แล้วก็ตบท้ายด้วยกาแฟ กาแฟชาเสร็จปุ๊บ เธอจะลุกไปไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอเราจะไปล้างจานเนี้ย เขาบอกไม่ต้อง เพราะว่าเราผู้หญิงแบบทำกับข้าวอะไรแล้วให้ผู้ชายเขาก็แย่งกันล้างนะคะ ครอบครัว ครอบครัวสามีเขามีเครื่องล้างจานไง แต่เราอะถนัดล้างมือ ยืนมองเขาเออเอาเครื่องล้างจานนู่นนี่นั่นเออสบายกินเสร็จก็ ก็ช่วยกันเก็บ แต่ส่วนมากจะเป็นผู้ชายเก็บนะคะ บ้านแม่ แม่แม่บอกว่าเราทำเราเป็นผู้หญิงเราทำอาหารแล้วที่เหลือผู้ชายต้องเก็บล้างนะจ๊ะ ก็ช่วยกันแหละ เฮ้ย อี พี นี้แค่นี้ดีกว่า ขอบคุณค่ะ อ้วนอ่ะอืด